จากธุรกิจครอบครัวที่รุ่นแม่รับช่วงมาจากอาม่า จนถึงมือคุณกีตาร์ในวันนี้ เพราะอยู่ใกล้แหล่งวัตถุดิบชั้นดี ได้กุ้งหอยปูปลาสดๆ จากชาวประมง ทุกเมนูจึงเหมือนส่งตรงจากทะเลถึงมือคุณ เมญ่าจ๊อปู มาถึงระยองถ้าไม่ได้ลอง ถือว่าพลาดครับ
นี่โบวี่ถึงแล้วเมญ่าจ๊อปู
ถึงแล้วเหรอเฮ้ยเอาพี่หนักไหมหนูช่วยถือ
ถึงแล้ว ไม่เป็นไร โอ้ยเป็นไงกลิ่นหอมฉุยเลย สวัสดีครับอันนี้ไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะกีตาร์นะคะ
อยากเจออยากคุยด้วยมากเลยค่ะเนี่ยตั้งใจมาคุยเลย
ระหว่างอยากคุยกับ ระหว่างอยากคุยอยากกินอยากอะไรมากกว่ากัน
คุย
คุยก่อน
ก็เดี๋ยวตอนนี้ทอดจ้อแบบเยอะมากร้อนกลิ่นฟุ้งเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างในดีกว่านะคะ
ครับ อ่ะได้ครับผมได้ครับไปครับเชิญนะครับผม เอาละฮะตอนนี้อยากจะรู้ที่มาที่ไปแล้วของเมญ่าจ๊อปูของระยองแห่งนี้นะกว่าจะมีชื่อเสียงโด่งดังทุกวันนี้เริ่มต้นเป็นยังไงบ้างครับ
คือมันเป็นธุรกิจของครอบครัวเราอะค่ะตั้งแต่รุ่นอาม่าแล้วก็เป็นคุณแม่แล้วเป็นรุ่นเราค่ะซึ่งเรามีความคิดว่าเราอยากให้ลูกเราอะได้ทานหอยจ้ออร่อยอย่างสมัยเด็กๆที่เราได้ทาน
ครับ อืม ครับ อืม
ก็เลยทำต่อเนื่องมาตรงนี้ค่ะ
หมายถึงว่าสูตรเนี่ยทางตั้งแต่อาม่าเนี่ยเป็นคนเริ่มคิดค้นมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่เราก็ปรับสูตรในสิ่งที่เราชอบทานมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเมื่อก่อนอาม่าทำขายไหมครับ
ใช่ค่ะทำขายอยู่ที่ตลาดในตลาดวัดลุ่มที่ระยองค่ะ
ก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะมีระดับหนึ่งแต่ว่ามันจะมีช่วงที่ขาดช่วงไปก็คือคุณแม่ไปต่างประเทศแล้วเราทำงานประจำเราก็เลยแบบไม่ได้ทำตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ อืมตัดสินใจยากไหมที่แบบว่าจะต้องลาออกจากงานประจำแล้วก็มามุ่งธุรกิจของตัวเอง
จริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่ลาออกจากงานประจำค่ะเราทำคู่กันไปก่อนจนแบบลูกค้าเริ่มเยอะขึ้นจนเราทำไม่ไหวเราก็เลยต้องให้สามีออกมาก่อนแล้วดูแลคนงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมค่ะ
ครับ อ่าแล้วพอยอดขายเริ่มอยู่ตัวก็ออกมาช่วยกันทั้งคู่
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้คุยกันพี่เขาบอกว่าช่วงโควิดเขาขายดีมากเพราะว่าตอบโจทย์มากเลยคือต้องบอกว่าอาหารทั้งหมดของเขาเนี่ยเป็นเป็นแบบ
ขายดีมาก
frozen คือแช่แข็งแล้วก็สามารถจัดส่งในทั่วประเทศ
ครับ อืม
แล้วพอจัดส่งไปปุ๊บเนี่ยสามารถแบบทำให้ทอดได้ง่ายๆด้วยจะทอดจริงก็ได้หรือว่าเป็นหม้อทอดไร้น้ำมัน
หม้อทอดไร้น้ำมัน
อ๋อแล้วก็มีน้ำจิ้มแถมมาให้ด้วยเลยพร้อมทานเลยนะแต่กี้เห็นบอกว่ามีการปรับปรุงสูตรบางอย่างเพิ่มเติมตอนเรามาทำเนี่ยเราได้ปรับปรุงอะไรเพิ่มเข้าไปบ้างครับ
ก็ได้อะสะดวกมากเลยเนี่ย
ก็คือรสชาติให้เข้มข้นขึ้นแล้วก็เราไม่ใส่แห้วเพราะเราอ่ะไม่ชอบทานแห้วเราก็อยากให้ลูกค้าได้ทานในสิ่งที่เราชอบอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม ก็คือเนื้อปูกับเนื้อหมูแน่นๆเลย
แน่นเลยค่ะคือเราเราเน้นคุณภาพวัตถุดิบมากที่สุดค่ะ
โบอยากรู้ว่ามันเหมือนกันไหมแต่ละอันมันแตกต่างกันไหมคะ
อืม
ก็เริ่มแรกจากด้านหน้านะคะเขาเรียกว่าจ้อไข่ปูค่ะ
ค่ะ ไม่น่า
อ๋อ
มันก็จะมีส่วนผสมของไข่ปูค่ะ
ล่ะ
ก็คือแทนที่จะใส่กรรเชียงปูอย่างเดียวก็ใส่ไข่ปูเข้าไป
ค่ะ เราก็ใส่ไข่ปูลงไปด้วยใช่ค่ะอืม
อ่าอันนี้แหละครับ
อันนี้คือเป็นจ้อเป็นก้อนกรรเชียงค่ะมันก็คือปูหนึ่งตัวจะมีกรรเชียงแค่สอง
ใช่
ค่ะอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
ใหญ่มากนะ
หวานเนื้อหวานกว่าอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นส่วนอกของปูค่ะ
อืม อืมอันนั้นแหละนั่นแหละ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าแฮกึนก็คือเป็นคล้ายๆจอกุ้งค่ะทำมาจากกุ้งแชบ๊วยค่ะ
จุดเด่นของเมญ่าจ๊อปูเนี่ยอยู่ตรงไหน
ก็เป็นสูตรที่เป็นเอกลักษณ์ของเราและเราใกล้แหล่งวัตถุดิบก็คือระยองเนี่ยอยู่ติดทะเลใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แหล่งวัตถุดิบเราเนี่ยคือสดสะอาดใหม่อยู่ตลอดค่ะ
นอกจากเมนูหอยจ้อทางร้านมีเมนูอะไรอีกบ้าง
อ่าก็จะมีค่ะที่เป็นตัวนี้นะคะก็คือเป็นเขาเรียกว่าเนื้อปูแกะค่ะ
อืมใช่ไหม กันเชียง
ครับ
มันจะแกะจากปูหนึ่งโลค่ะ
อ๋อค่ะ
คือได้ทุกส่วนของปูนะคะ ก็จะมีทั้งกันเชียงก้ามไข่อกทุกอย่างค่ะ อยู่ในกล่องนี้เลย พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ซึ่งเวลาขายเนี่ยก็คือขายเป็นแช่แข็งเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่าจะแช่เย็นถ้าเป็นปูจะแช่เย็นจะอร่อยกว่า
อ่ามีตัวนี้มีอันนี้น้ำพริกอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นมันปูทรงเครื่องค่ะ
มันปูทรงเครื่องนะครับผม
ค่ะใช่มันก็จะออกเหมือนแนวอีสานนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นคนไทยก็จะชอบเป็นน้ำพริกไข่ปูค่ะ
อืม น้ำพริกไข่ปูเราเห็นที่ร้านที่ร้านก็มีเมนูหลากหลายนะมี
ค่ะ เมนูอาหารทะเลหลากหลาย เราอยากให้ลูกค้ามาที่ร้านเราแล้วจบที่ร้านเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืมซึ่งทุกวันนี้ก็สามารถที่จะสั่งแล้วก็ส่งถึงบ้านคุณได้ทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ ใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งวันค่ะ
นี่คือมีน้ำจิ้มขายด้วยใช่ไหมคะอันนี้เป็นสูตร
มีน้ำจิ้มใช่ค่ะ
เป็นสูตรของเราเองใช่ไหม
ค่ะน้ำจิ้มบ๊วยเราก็จะเคี่ยวเองเลยจากร้านสูตรเฉพาะของร้านเหมือนกัน
อืม
แล้วก็
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเราจะเน้นที่เป็นใช้มือตำไม่ใช้การปั่น มันจะทำให้ถึงความเผ็ดของพริกขี้หนูมากกว่า
หอมกว่า อื
อย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ย
มแน่นอนนะเมื่อก่อนเราก็ทำแบบบ้านๆนะทำในครัวเรือนนะแต่พอ
ใช่ใช่เราเริ่มจากบ้านๆ
การขายมันขายมากขึ้นก็ต้องมีการสร้างเหมือนกึ่งโรงงานหรือว่าเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐาน
ใช่ค่ะ คือเราเน้นเรื่องความสะอาดและปลอดภัยเป็นหลักอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเราอยากให้ลูกค้าเชื่อมั่นในเรา แล้วเราก็ได้ร่วมโครงการกับศูนย์ภาคเก้าทำให้เราเป็นสถานที่รับรองผลิตอาหาร แล้วก็มีอย.การันตีค่ะ
แต่ทำโรงงานมันไม่ง่ายนะจากบ้านๆขยับมาเป็นโรงงานเราต้องปรึกษาที่ไหนบ้างครับ
โอ้ใช่
เราได้อาจารย์ที่ปรึกษาจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะมาดูแลเราทุกขั้นตอนที่จะขออย.แล้วก็
อืม
จี เอ็ม พี ค่ะ
อืมตอนนี้ได้ถึงขั้นตอนไหนแล้วอย.ได้แล้วแน่นอน
ได้แล้วค่ะอย.
ใช่ไหมอ่า
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนของ จี เอ็ม พี ค่ะ ที่เราจะส่งนอกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
อืม
เรามองตรงนี้ไว้
อก็คือเราก็พยายามสร้างมาตรฐานของโรงงานเราให้พัฒนาไปเรื่อยตามขั้นตอนของมัน
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเราเน้นเรื่องความสะอาดและปลอดภัยอยู่แล้ว แต่เราอยากให้มีอะไรให้ลูกค้าได้สร้างความมั่นใจกับลูกค้าว่าเรามีใบ จี เอ็ม พี นี่นะ ที่มีระบบและมีมาตรฐานที่ทุกคนยอมรับได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ขอขอถามนิดนึงได้ไหมคะการที่จะไปสู่ตลาดแบบเมืองนอกอย่างเงี้ยค่ะเราหาตลาดยังไงอะคะเราไปติดต่อตลาดหรือคนซื้อยังไงอะคะ
จริงๆแล้วกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอะค่ะก็มีการสนับสนุนทางด้านของการตลาดและการ matching ธุรกิจอยู่แล้วด้วยค่ะ ตรงนี้ค่ะเขามีสนับสนุน
อืม เขาเขาช่วย match ยังไงคะคือนัดนัดเราไปเจอกับผู้ซื้อเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราจะมีโปรไฟล์ของร้านเราไป แล้วก็มีผู้ซื้อคือเหมือนแบบมีความต้องการแบบนี้ธุรกิจแบบนี้อาหาร
ค่ะ
frozen แบบนี้เขาก็จับคู่แล้วมาคุยกัน
อืม
แล้วถามรายละเอียดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โดยทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเป็นคนเป็นคนช่วย match ให้เรา
จัดการให้หมดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
มาเจอกันอย่างเงี้ยเหรอคะโอ้หาลูกค้าให้ด้วยอะ
ใช่ค่ะ
สร้างมาตรฐานแล้วก็ขยายช่องทางการตลาดให้เราด้วย คุ้มค่าจริงเลยนี่กลับไปต้องคิดหาทำธุรกิจแล้วเนี่ย
พอดีเมื่อกี้พอพอดีโบคุยกับอีกที่หนึ่งเขาบอกว่าเขาได้มีไปเรียนคอร์สกับที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอย่างกรณีคุณกีตาร์อย่างเงี้ยคือรู้จักเพราะว่าเราเข้าไปเรียนคอร์สหรือเปล่าคะหรือว่าเราติดต่อเข้าไปเพื่อขอคำปรึกษาเลยยังไงคะ
ใช่ จริงๆแล้วเราเริ่มต้นจากการเป็นสมาชิกของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม แล้วคราวนี้เขาก็จะมีแจ้งเกี่ยวกับคอร์สต่างๆ หรือว่างบต่างๆ ที่ให้ผู้ประกอบการเนี่ยสมัครเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะอืมเขาจะมีไลน์กลุ่มแจ้ง
อื ม คือเราก็ต้องคอยอัปอัปเดตว่ามีคอร์สอะไรที่มันเหมาะกับเรากับกับกิจการของเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหรือว่าทางกรมจะแนะนำให้เราอะลงคอร์สนี้เหมือนกับว่าทางผู้ประกอบการเองอะจะยังไม่รู้ตัวเองว่าเราด้อยตรงไหนก็จะมีเจ้าหน้าที่อะประสานงานกับเราว่าควรจะเริ่มต้นจากคอร์สนี้คอร์สนี้ก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมค่อยๆเป็น
ครับ
step
ดูแลเป็นพี่เลี้ยงเลย
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยโบคิดว่ายังมีผู้ประกอบการหลายๆคนที่ยังไม่รู้ข้อมูลตรงนี้เนาะว่า
ครับ ยังเข้าไม่ถึง
ว่าเออว่าทางแบบว่ารัฐบาลเนี่ยได้มีได้มีจัดหน่วยงานตรงนี้แล้วก็มีการช่วยเหลือผู้ประกอบการตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่โบมีคำถามอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วโบได้รู้สิ่งที่โบอยากรู้หมดแล้ว
โอเคเพราะสิ่งที่พี่อยากจะถามมากสุดเลยว่าซื้อไปแล้วผมทำยังไงครับถึงจะกินได้
งั้นเราไปลองทอดกันดูเลยไหมคะ
อ่าแล้วกินสดๆร้อนๆเลยนะ
ร้อนๆเลยค่ะแต่ว่าระวังน้ำมันกระเด็นนิดนึงนะคะ
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรค่ะโบไม่กลัวน้ำมัน
ทำไมฮะ
เพราะว่าพี่น็อตทอดไง
อ๋อค่ะ <laughs> ได้ค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดการให้ค่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามันจะง่ายแค่ไหนให้เราซื้อกลับไปกินที่บ้านเนอะโอเคหน้าที่เข้าครัวเป็นเรื่องของผู้ชายอยู่แล้ว
ค่ะ
มันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าพี่น็อตเขาถนัดบำรุงเมีย
ฮะผู้หญิงอยู่เฉยๆยืนเฉยๆเราทำให้นะฮะอ่ะทำยังไงครับคุณกีตาร์
อ่า <laughs> ก็คือว่าเราเปิดไฟนะคะ
ครับ
ก็ไฟประมาณสักร้อยสามสิบค่ะ
ครับ น้ำมันมันร้อนแล้ว
ให้น้ำน้ำมันร้อนๆแล้วค่ะแล้วก็เริ่มเอาจ้อลงนะคะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกแล้วเราพร้อมรับประทานครับ
ก็คือสินค้าเราอ่ะนึ่งสุกมาอยู่แล้วค่ะเราแค่ทอดเพื่อให้มันได้ความฟินของน้ำมันก็คือแค่พอเหลืองแล้วก็ขึ้นได้เลยค่ะ
อื
จริงๆแล้วสายสุขภาพก็มีนะคะหมายถึงว่าบางทีก็เข้าไมโครเวฟแล้วทานได้เลยเหมือนขนมจีบอย่างเงี้ยได้ค่ะ
ม ยังไงครับ อ๋อ อ๋อเหรอได้เหมือนกันเหรอ
ได้ค่ะแล้วก็สายสุขภาพอีกสายหนึ่งก็คือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ
อื
คือใช้ไฟประมาณร้อยแปดสิบ
ม
สิบห้านาที
คือเอาออกจากช่องแช่แข็งแล้วก็เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะไม่ต้องรอละลายค่ะ
น้ำจิ้มเราก็มี
มาได้
น้ำจิ้มสองแบบเหรอครับเวลาให้เนี่ยหรือไง
เอ่อเราให้แบบเดียวค่ะเป็นน้ำจิ้มบ๊วยของสูตรของเราเองค่ะตรงนี้ค่ะ
ครับ อ่าฮะ นี่โอ้โหเป็นสีทองกรอบนอกนุ่มในเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็พร้อมรับประทานแล้วนะครับผมแค่นี้เองนะฮะก็ได้หอยจ้อปูสดๆจากเตาแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้โบวี่และพี่น็อตเนี่ยอิ่มท้องกลับบ้านแน่นอนนะครับผม
Yes sir Yes sir ไม่เหลือ
เราก็ต้องขอบคุณผู้มีอุปการะคุณของเรานะครับผมขอบคุณคุณกีตาร์มากนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ไม่คิดตังค์ใช่ไหมคะ
ไม่คิดค่ะไม่คิด
อ๋อขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ทำไมดูลำทำไมดูลำบากใจยังไงไม่รู้ <laughs> เอาเอาไปนิดนึงเดี๋ยวที่เหลือเออ
ดูเหมือนมาปล้นนะดูเหมือนมาปล้นแล้วนะ
เอากลับไปนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือซื้อกลับไปด้วยนะครับผมอ่าโอเคขอบคุณมากนะครับคุณกีตาร์ขอบคุณครับ
เออ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้ย happy มาก
happy มาก
เป็นไงบ้างโบวี่วันนี้ได้เดินทางมากับ SME DIPROM ของเรา
วันนี้ดีมากเลยเหมือนได้มาเที่ยวได้มากินด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้รู้สึกอยากไปลงคอร์สกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมาก
อืม อืม ใช่
รู้สึกว่าอยากได้ความรู้อ่ะเออ
ถูกแถมมาพัฒนาธุรกิจเรานะสร้างราย่ได้ได้อย่างยั่งยืน
ใช
แล้วก็ลดต้นทุนให้เราได้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญยังได้ของฝากกลับบ้านอีกต่างหากคุณกีตาร์ให้มาสองเลยจ้ะเท่ากันเลยนะนี่ไง
เท่ากันเลย
พี่น็อตก็ได้สองโบวี่ก็ได้สองไปกลับบ้านอย่างเท่าเทียม
ใช่ เดี๋ยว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 อันนี้เราควรจะแบ่งกันไม่ใช่เหรอ
อ่ะ ก็สองสองเท่ากันแล้วไง
แล้วเธอจะไปเอาน้ำไปกินที่บ้านเลยเหรอ
ไม่เป็นไรโบมีกระติกน้ำมา
โอ้โห ฉลาดคิดนะเนี่ย พี่ได้สองแพ็ค
พี่น็อตเราเป็นผู้ชายใจกว้างๆอย่าคิดเยอะ
ครับ
สองกับสองเท่ากันแค่นั้นคิดแค่นั้นพอแล้ว
อ่ะ
เออ
ยกให้โบวี่แล้วกัน
เออขอบคุณค่ะ
นะฮะ วันนี้ก็เป็นแขกรับเชิญแล้วครับอ้าวกลับมาพบกับรายการ SME DIPROM ได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ